กูขับเบนซ์ก็ได้เลย
สวัสดีครับ
จริงไหม สวัสดีค่ะแหมอะไรสุดนะได้นะ
อืม ไลฟ์สดอะไร <laughs> มาสอนวิธีถอดบูท
ไม่ได้ไม่ได้สด
บูทแกนแกนซักเครื่องเครื่องซักผ้า
อ่าเครื่องซักผ้ากิโลบอกด้วย
นะฮะ
แอล จี นะ
เออ แอล จี สิบสาม
สิบสามกิโลนะคะวันนี้อ่า
นั่นแหละ เออ
ใครติดตามดูด้วยนะ
เกี่ยวเกี่ยวมันรูด เกี่ยวมันรูด
เกียร์รูดทำไงไม่ให้เกียร์รูด
เราจะถอดออกยังไง
อ่ะดูวิธี
อ่า
อ่า
วิธีเราจะมีไอ้นี่ตัวดูดลูกปืนในนะครับ
ครับ
ของมอไซค์ ผมทำหลายอย่าง
ใช้ได้หมดอ่ะนะธรรมดา
นี่ อย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้นะ
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
เออ เดี๋ยวเรา
เรารู้ก็รู้นะ
อืม คนอื่นไม่รู้เขาจะได้รู้
อุปกรณ์โทรอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์มาใช้กับ
เออ
เครื่องซักผ้าได้อันนี้เรื่องจริง
นั่นแหละนั่นแหละ เออ นี่ตัวดูดลูกปืนในแล้วก็
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงจากผู้รู้
เออเราก็จะ
โดยตรงอ่ะ
เราก็จะใส่เข้าไปในรูนี้
อ่ะ จากเซลล์ได้เป็นผู้จัดการ
สั่งซื้อเป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับ ผมซื้อมาไว้ซ่อมมอไซค์ผม
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ผมซื้อมาซ่อมมอไซค์
จะซ่อมเครื่องซักผ้าได้ด้วย
แต่ซ่อมมอไซค์ได้ด้วย
แน่นอนใช่ไหม
ได้หลายอย่าง อืม
นี่ได้แหละมันได้เลยนี่ได้จริง
อืม
ต้องเรียนรู้
เอาอันนี้ใหญ่ใส่เข้าไปในนี่
อ่า
แล้วอันนี้นี่หมุนเข้าไปข้างในนี่
ครับ
อืม
หมุนดูดู
หมุนดู
ดูวิธี
ดูวิธี
ใครสงสัยก็ใต้คอมเมนต์ได้อ่า ใช่ไหม
อืม เอาอันนี้จับนี่
เราจะบอกวิธีแก้ไขนี่
เออ
อ่า
แล้วก็มือหมุนตรงนี้
ให้
ให้มันแน่น
ให้มันแน่นนะครับเข้าไป
ให้มันแน่น
มันใช้ได้ของมันจริงๆนี่แน่นด้วย
เออ ให้มันแน่น
ของแท้นี่ของแท้
โอเค อ๋อ
จากคนศรีสะเกษ
พอมันแน่นแล้ว เราก็สวมไอ้นี่
ไปเลย
วึบ
อ่า
สวมไอ้นี่เข้าไป
บล็อกเขาเรียกบล็อกนะ
ฮึบ ไม่รู้แหละ แล้วก็ใส่แหวน ฟับ
เนี่ยอ่า
แล้วก็ใส่น็อตฟับ
น็อตไป สะพานมันรูดนะครับ
เราจะ เราจะเปลี่ยนไอ้นี่
อ่าเราจะเปลี่ยนบูทบูทนะ
ไอ้นี่มันรูด อืม
เครื่องซักผ้านะ
อันนี้เป็นแนวทาง เป็นแนวทางเผื่อใครยังถอดไม่เป็น
ใช่แล้ว
ต้องมีอุปกรณ์พิเศษ
ลองดู
ตัวดูดลูกปืนใน
นี
นั่นแหละ เอ่
อ่า
อ ใส่นี่แน่นแล้ว
นี่
อ่า แน่นแล้วเราก็จะ
มาเลย
ขันเข้า อันนี้ขันเข้า
อืม
เข้า
อ๋อ คนที่เขียนโนกินเหล้า
ขันเข้านะครับ เราก็จะรูดออก
รู้ไหม
นี่ไง ง่ายง่าย
ง่ายๆค่ะ
ง่ายง่ายแต่
แค่เราเรียนรู้
แต่เราต้องมีเครื่องมือแบบนี้นะ
ใช่
นี่ไง นี่ไง
เป็นเสร็จหา
บอกแล้ว เพื่อการไม่เสียเวลา
อืม
หมุนเข้า
นี่
นี่ไง
เออแน่นอนล่ะ เราก็ใช้ได้นะการซักผ้าเราจ้ะ
อืม ใช้ได้ อืม
เซมเซมนะคะ นี่ถอดได้แล้วถอด
หลุดออกแล้วง่ายๆนี่
ง่ายๆ นี่แล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย
แล้วก็ใส่ไอ้นี่ไม่เท่ากันอีกอืม
เข้าไปไหม โอ้ยนี่ เสียเนาะเห็นป่ะ
ไม่เท่ากันอีก อันนี้ล่ะ อันนี้
จักบาทบูท
สูสีป่ะ
แมนเนาะ ต้องใส่ไปดิใส่ป่ะ คือพอเรามีตังซื้อใหม่แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้เนาะ
มันต้องเปลี่ยนได้ เขาทำมาให้เปลี่ยน
ก็เราเป็นช่าง
ก็เราเป็นช่าง
อะไรที่เสียเราซ่อมได้
อืม
แต่เครื่องซักผ้า LG ไม่ค่อยเสียอยู่แล้ว
อืม นี่ ปึ๊บ ถอดได้แล้วเกลียวมันรูดตรงนี้
เคียวรูด
เราก็หาอะไรมาเปลี่ยน ถ้ามีนะ
ก็ไปซื้อนะคะ
ถ้ามีที่ซื้อมามันมันไม่ถูกรุ่นสักอันเลย
ใช่ไหม
เอออันนี้ใส่ได้ปะ
ลองใส่ดิเอาไหมเออ
เออ อันนี้มันก็จะเข้าไปในรูนี้
นี่น่าจะใช้ได้ไหมหรอเออ
มันก็จะเข้าไปในรูนี้
พอกันได้ไหม อ่าล็อกเป๊ะ เอาหมุนก่อน
เหมือนจะเหมือนจะเท่ากันเนาะ
เออพี่ว่าเหมือนเท่ากันเลยเนาะ
มันเท่ากัน
เออ
แต่ทำไมเฟืองมันไม่เท่ากัน
เฟืองไม่เท่านี้แล้วต้อง แจงแต่งเฟืองอีกไหมเนี่ย
อืม หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม เท่าเลยเนาะ
มันไม่เท่าแล้วมันมีสิบสามฟัน
สิบสองใช่ไหม อันนี้สิบสองอ่ะ
อันนี้สิบสองอันนี้สิบสาม
จะเปลี่ยนมาสิบสามเฟืองอ๋อสิบสามโลต้องสิบสามเฟืองหรือเปล่าใช่ไหม
อืมเท่ากันนะ
เออพี่ว่าน่ะใช่เพราะมีตัวตัว
อ้าวโอเคครับผม มาสอนวิธีถอดเฉยๆหรอก
โอเค เนาะ
แต่อะไรเสือกไม่มีอีกเออโอเคครับขอบคุณมากที่รับชม
ใส่ไปหาซื้อใหม่